สวัสดีครับมาต่อกันนะครับหลังจากที่เราทำการปิด รอบในการสานนะครับ เราจะได้ เชือก ทั้งสองฝั่งลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะฮะ ทีนี้เราจะทำไงต่อนะครับในการสานรอบต่อไปนะครับ หลังจากที่ ดูแล้วนะครับ ผมถนัดขวานะครับผมจะวนขวาผมจะวนขวาคือใช้กีมตัวนี้ในการสานต่อ ทีนี้เราจะเริ่มวางปานยังไงนะครับ ต่อไปนะครับปานวางอยู่คนละที่ ทีนี้เราจะเริ่มสานต่อ ในรอบใหม่นะครับ เราก็เอาปานมาเทียบ แล้วก็เอาปีกีมฝั่งที่เราถนัดนะครับคือฝั่งขวาผมจะเริ่มสานไปฝั่งขวา มาวางทาบลักษณะนี้นะครับ ใช้จุดที่ล็อก สูงสุดวางไว้ตัวนี้ครับ ตัวนี้เคลื่อนได้นิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาจัดอีกทีนะครับ นี่ผมจะใช้เงื่อน ก้นหอยสองรอบนะครับ ทำการ สาน ตาแรกนะครับบนล็อก อ่า ผมก็จะล็อกตำแหน่งนะครับ ตำแหน่ง ให้ได้ใกล้เคียง ความสูงเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับ เนี่ยฮะ ให้ได้มากที่สุด ถึงไม่เท่ากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องซีเรียสนะ เลื่อนหานะครับ ค่อยๆเลื่อนหา จุดที่ใกล้เคียงจุดเดิมมากที่สุดคือจุดนี้นะครับ พอได้แล้ว ผมก็จะทำการดึง นะฮะ ล็อกนะครับ ล็อกเห็นไหมฮะ เราจะได้ความสูงของตาแหเนี่ย ความกว้างของเขาเนี่ยจะเท่าๆกัน อ่านี่ผมล็อกแล้วครับนี่จะไม่เคลื่อนแล้ว จะไม่เคลื่อนเนี่ยฮะผมจะได้ตาใหม่ ที่อยู่ด้านล่าง ของตาปิดเมื่อตะกี้นะครับ เนี่ยฮะในตาใหม่ที่เท่ากันข้างบน นะนี่คือเทคนิคนะครับ แล้วก็จะสานต่อเลยก็สอด ปานเข้าไปนะครับ นะให้สาย ให้สายฝั่งขวามือเนี่ย อ้อมกลับมาลักษณะนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเกี่ยวก้อยแล้วก็ทำ สองรอบเหมือนเดิมนะครับนี่ เกี่ยวก้อยนะครับ นิ้วก้อยล็อกแล้วผมก็วนหนึ่งรอบ อันนี้หนึ่งรอบนะครับอันนี้รอบที่สอง ใช้นิ้วชี้ประคองนะครับ ถ้ามือใหม่นี่กลัวหลุดก็ใช้นิ้วชี้ประคอง ถ้ามือ เชี่ยวชาญแล้วเขาจะไม่ประคอง เขาจะไปเลย เขาจะวน พลิกนะฮะ เนี่ย พลิกมือนิดหน่อยนะฮะ วน กลับมา ลอดฝั่งขวาครับ ไปเกี่ยวเอา ตาแหข้างบนตาถัดไป นะครับ รวบย้อนนะครับ แล้วก็สอดทะลุมานะครับ อย่าลืมนะฮะ ใช้นิ้วก้อย นิ้วก้อยนี่ยังเกี่ยวอยู่นะ เดี๋ยวผมจะทำช้าๆนะครับ ทำให้ดูช้าๆนะ เนี่ยฮะ นิ้วก้อยผมยังเกี่ยวอยู่นะ พอได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ก็รูดเลยครับ ดึง ล็อกครับ เห็นไหมฮะ ได้แล้วครับ ตาถัดไป เนี่ยครับ ก็จะเท่าๆกันทุกตา อันนี้ผมถอดเข้าถอดออกได้นะ เพราะว่าคือเชี่ยวชาญหรือชำนาญหรือจดจำได้ดีแล้ว ผมก็จะไม่กลัวว่าผมจะลืมขั้นตอนต่อไป นะ แต่เผอิญว่าตานี้นะครับ จะมาดูดีๆนะครับ ผมลืมเอาแข <laughs> ผมลืมเอาแขนะครับ เนี่ย เนี่ย ตาลืมเอาแข จะทำยังไงนะครับ ไม่ต้องย้อนกลับมาแก้ไขนะครับ เดี๋ยว เราจะมาเอาแขในรอบถัดไป ทำไมผมถึงบอกว่าลืมเอาแขนะครับ ผม ผมลืมจริงๆนะครับ เพราะว่าข้างบน ข้างบนตานี้นะฮะ เขาเป็นแข แล้วเขาเว้นมาสองช่อง พอดีแล้ว ตานี้เนี่ยต้องเอาแข แต่ผมดันลืม ไม่เป็นไรครับ ตานี้ผมก็จะผ่านไปเลย คลิปนี้ผม มาทำให้ดู ในเรื่องของการ ปิดรอบและก็การเริ่มต้นสานตาต่อไปเฉยๆ ไม่เป็นไรนะครับ ว่าเราจะเริ่มยังไง โอเคครับ ผมจะสานต่อเลยนะครับ ผมจะ เอ่อ ผ่านแขตัวนี้ไปก่อน เดี๋ยวรอบหน้าผมจะกลับมาแก้ไขแขตัวนี้ใหม่ นะครับ เดี๋ยวก็เจอกันคลิปถัดไปอีกครับ ว่าวิธีการแก้ไขการลืมเอาแขจะทำยังไงนะครับ โอเค ผมจะสานต่อเลยนะครับ ตอนนี้แขผมอยู่ตรงนี้ ตอนนี้ผมต้องเว้นอีก ครั้งที่แล้วนี่เจ็ดช่อง รอบนี้ผมต้องเว้นแปดช่องนะครับ ผมถึงจะเอาแขอีกรอบหนึ่ง ผมจะเริ่มนับหนึ่ง จากตัวนี้นะครับ เพราะว่าแขอยู่ตรงนี้นะครับ รอบที่แล้วเจ็ด เราเว้นเจ็ดใช่ไหมครับ รอบนี้เราเว้นแปด มันจะขยับทีละช่องอย่างนี้แหละครับ จาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเสร็จปุ๊บก็จะกลายเป็นแปด แล้วก็เป็นเก้า ช่องไปเรื่อยๆ สิบ สิบเอ็ด นี่คือการเว้นแข ทางแนวนอนนะครับ ทางแนวตั้งนี้เรา เว้นสองอยู่แล้วนะครับ <coughs> เนี่ยคือหนึ่งช่อง นี่แขนะครับ นี่หนึ่งช่องแล้วนะครับอย่างเงี้ยนะครับ นี่สองช่องนะครับ นี่คือการเว้นแข แนวตั้งนี้เราเว้นสองสม่ำเสมอนะครับ แต่แนวนอนเนี่ยเขาจะขยับทีละช่องนะครับ จากจอมาเว้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก จนตอนนี้ผมต้องเว้นแปดนะครับ เพราะรอบที่แล้วนี่คือเจ็ด เจ็ดนี่ห่างเจ็ดช่องนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ เนี่ย เจ็ด หก เจ็ด เนี่ยนะฮะ ว่ารอบนี้ผมต้องเว้นแปด เพราะฉะนั้นผมจะนับนะครับ นับใหม่นะครับ หนึ่ง หนึ่ง คือการสานรอบนี้ รอบที่หนึ่ง ต่อไป สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วเราจะมาเช็คอีกรอบนะครับ ว่ามันจะตรงแขด้านบนหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ผมจะสานต่อจากตานี้เลยนะครับ สอดไม้กลับไปยังไงฮะ สอดด้านบน แล้วก็ไขว้กลับมานะครับ คือผมก็จะได้ไม้ปานที่วางในลักษณะนี้ แล้วก็ไขว้สายกลับขึ้นมา ที่จะต่อเนื่อง สานต่อเนื่องต่อไปนะครับ พอได้ลักษณะนี้เสร็จปุ๊บ ก็เหมือนเดิมครับ เกี่ยวก้อย เกี่ยวได้นะครับ ได้ระยะลูด อันนี้ผมนับสองนะครับ เกี่ยว สามนะครับ
ไม่ได้ทอดกุญแจไว้เลย
สี่
แจอยู่ประตูนี่มันได้ทอดไว้บ่
ถอด
อยู่ที่เลย
จังหวะแล้วครับ
เดี๋ยวน้ำมาในบ่ยายลอกกันดิ เด้อ เดี๋ยวน้ำมาในบ่ยายลอกกันเด้อ เต้น เอาอยู่บ่น้ำน่ะ
โอเคครับ
ไม่เอาบ่
ได้แปดนะครับ เมื่อกี้มี คุณแม่มากวนนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ มาดูนะครับ ตาที่แปด ตาที่แปดเนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ ตานี้ ตอนนี้เราต้องเอาแขครับ โดยการสังเกตด้านบนครับเนี่ยนับขึ้นมาฮะ หนึ่ง สองนะครับ แล้วก็ข้างบนเขาจะมีแขนะครับแขใหม่ ต้องตรงกับแขด้านบนนะครับ จะได้แหที่ หว่านแล้วบานสม่ำเสมอนะครับแหไม่เพี้ยนนะครับเนี่ย ต้องเอาแขนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเอาแขนะจุดนี้นะครับ เนี่ย การเอาแขของผมก็ง่ายๆครับ สอดไม้ปานกลับเข้าไปนะครับ เนี่ย สอดสอดด้านไหนครับ สอดบน ไขว้กลับมาให้ได้ลักษณะเหมือน ตัว ดับเบิลยู นะครับแล้วก็ไขว้สาย ขวาสุดนะครับมาพาดข้างบน ตรงนี้แข ผมก็จะทำการ ทำแข โดยไขว้อ้อม หนึ่งรอบนะครับ แล้วจะทำการล็อกโดยใช้เงื่อน ก้นหอยสองรอบนะครับ ใครถนัดเงื่อนอะไรก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะครับส่วนผมถนัดก้นหอยสองรอบเพราะว่ามันรูดได้ง่ายดีแล้วผมลองกับสาย พี อี แล้วไม่รูดง่ายๆนะครับนี่ นะผมก็เลยใช้ก้นหอยสองรอบหรือว่าจะ ใช้ก้นหอย สองรอบแล้วหักคอไก่ก็ได้ครับเพื่อความมั่นใจ นะครับไม่ให้ เงื่อนหลุดหรือเลื่อนง่ายนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดครับ เอาผมใช้ ก้นหอยสองรอบนะครับก็จะได้ลักษณะนี้ นะถอดให้ดูนะครับถอดให้ดู ว่าแขที่เกิดขึ้นนะครับเป็นลักษณะยังไงนะครับ เนี่ย จะได้แขลักษณะนี้นะครับ ถามว่ารูดไหม ก็ยากนะครับ รูดได้ยากจริงๆผมก็ลองมาหลายรอบแล้ว รูดได้ยากนะครับ คือแทบจะไม่ขยับเขยื้อนเลยนะครับ โอเคครับได้แขแล้วผมจะทำการสานต่อนะครับ อันนี้ก็ลืมไปเลยก็ได้อ่าเราได้แขแล้วเรามานับใหม่แปดนะครับ รอบนี้เราจะเว้น เอาแขหนึ่งครั้งเนี่ยเราจะเว้นแปดช่องนะฮะ เมื่อกี้ แขนี้เราได้ละพลิกไม่เป็นไร เราทิ้งเราเก็บไว้ครับ เก็บไว้เรามานับใหม่ครับอีกแปดนะครับ อีกแปดครั้งนะครับ สานอีกแปดครั้งเราจะเอาแขอีกหนึ่งทีโอเคครับมานับกันใหม่ครับ หนึ่งนะฮะ ว่าผมจะตรงไหมฮะจะแม่นหรือเปล่านะครับ นี่ นับหนึ่งนะครับ โอเค นับหนึ่ง ล็อกครับ นับสองครับ สอง นะครับ ล็อกนะครับ นับสามนะครับ นับสาม นี่นับสี่ครับ สี่แล้วนะฮะ นับห้าครับ นี่ตาที่ห้านะครับ ตาที่หกนะครับ ตาที่เจ็ดครับ ตาที่แปดครับ ตานี้เราต้องเอาแขครับ ทำไม จะตรงจริงหรือไม่นะครับ มาดูนะครับ แขจริงไหมนะครับ ถอดออกมาดูครับ
เรียกว่ารสองุ่นครับ
ครับ โอเคครับ ตรงนะครับ เรียบร้อยครับ